ครับเรียบร้อยเค้ก3แบบสไตล์ PANGJABAKERY น่ารักเลยทีเดียว ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับเราอีกครั้งนะครับ PANGJABAKERY นะครับวันนี้ผมจะมาสอนท่านผู้ชม ทำช็อกโกแลตหน้านิ่มนะครับ สูตรง่ายๆวัตถุดิบของเราก็จะมี ไข่ขาวนะครับ525 กรัม น้ำตาลทราย395 กรัมนะครับ ไข่แดง350 กรัมไข่ทั้งฟอง3ฟองนะครับ นมสด65 กรัมครับผมแนะนำให้เป็นนมสดคาร์เนชั่นนะครับมันจะไม่คาว5 กรัม น้ำเปล่านะครับ65 กรัม น้ำมันรำข้าวนะครับ68 กรัม เกลือเศษ1/4ช้อนชานะครับ ก็จะตามด้วยเนยสดนะครับสูตรนี้จะมีเนยสดใส่ด้วยนะครับ147 กรัม แล้วก็แป้งเค้กจะใช้แป้งยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ250 กรัมนะครับแล้วก็จะมีผงโกโก้35 กรัมนะครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้ท่านผู้ชม นำน้ำใส่เลยนะครับ ตามด้วยน้ำมันนะครับ ตามด้วยเกลือ ใส่1/4ช้อนชานะครับ ตามด้วยเนยสดนะครับ เนยสดใส่ลงไปเลย นี่เปิดไฟเลยครับ ใช้เตาแก๊สธรรมดาที่บ้านเราก็ได้นะครับเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมบอกไว้ คนให้มันเดือดนะครับตั้งให้มันเดือด เริ่มเดือด แล้วเราปิดไฟเลยนะครับ ใส่โกโก้นะครับ ตามด้วยแป้งที่เราเตรียมไว้ คนเลยครับ เสร็จแล้วเราพักไว้สักพักนึงนะครับให้มันคลายความร้อนก่อน ครับจากนั้นเรามาเตรียมส่วนผสมที่เหลือกันนะครับ นี่จะเป็นนมสดคาร์เนชั่นนะครับ เราใส่ลงไปเลย ตามด้วยไข่แดงนะครับ ไข่แดงใส่ไปเลย ตามด้วยไข่ทั้งฟองนะครับ3ลูกนะครับ3ฟอง จากนั้นให้เราคนเลยครับ ช็อกโกแลตมันจะค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับ เพราะมันเป็นโกโก้ มันจะดูดความชุ่มชื้นลงไป เห็นไหมครับเนื้อมันจะเนียน นุ่ม คุณผู้ชมต้องกวนให้เนียนนะครับไม่งั้นช็อกโกแลตจะเป็นก้อนนะครับ นี่ฮะจะออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ จะเนียนๆ ต่อไปเรามาเตรียมส่วนผสมที่เหลือกันนะครับ ครับจากนั้นให้เรามาเตรียมส่วนของไข่ขาวนะครับ ใส่ลงไปเลย ภาชนะที่ผมบอกท่านผู้ชมไปแล้วนะฮะผมแนะนำให้เป็นสแตนเลสนะครับ เพราะเวลาที่เราตีไปตะกร้อตัวนี้มันจะถ้าเป็นพลาสติกเวลาที่เราตีไปมันจะ กระแทกพลาสติกออกมานะครับ มันก็จะไม่ดีเท่าไหร่ ทีนี้ท่านผู้ชมกะจังหวะนะครับ นี่เราตีไปก่อน ยังไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับ พอเริ่มขึ้นฟองเราก็ใส่น้ำตาลนะครับ ขั้นตอนการตีไข่ขาวนี่ก็สำคัญนะครับ ตาลแล้วก็ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะครับ นะตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับดูครับมันจะตั้งยอดแบบนี้นะฮะ โอเคจากนั้นผมจะนำส่วนผสมของไข่ขาวนะครับแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกเอาใส่ไปก่อน ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เราคนค่อยๆคนนะครับ ค่อยตะล่อม อย่าคนแรงนะครับค่อยๆคนค่อยๆตะล่อม โอเคจากนั้นใส่ส่วนผสมที่เหลือเลยนะครับใส่ให้หมดเลย จากนั้นก็คน เห็นไหมฮะส่วนผสมของช็อกโกแลตขั้นตอนแรกที่เราทำ มันจะไม่แข็งพอมันไม่แข็งปุ๊บเรามาใส่กับไข่ขาวที่เราตีมันจะคนเข้ากันได้ง่ายและทำให้เนื้อเนียนมากขึ้นนะครับ ไข่ขาวก็จะไม่เป็นเม็ด ค่อยๆคนนะครับ จังหวะที่เราคนแล้วก็คนข้างล่างขึ้นมาครับ ห้ามตีนะครับ คนเบาๆค่อยๆตะล่อมมันไม่ต้องกลัวนะครับ นี่เริ่มเข้ากันแล้วนะครับ เนื้อมันจะเนียนครับ เหมือนเค้กเลยนะครับ แล้วเราก็เทใส่พิมพ์เลยนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอยากได้ความสูงแค่ไหนก็ใส่เอาเลยนะครับ ใส่เท่าๆกันนะครับ ครับจากนี้เราก็เอาเข้าเตาเลยนะครับ ไฟก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วที่ผมบอกท่านผู้ชมไปแล้ว ผมจะตั้งเวลาไว้ที่ประมาณ 25 นาทีก่อนนะครับ เบื้องต้น ครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
ก็ไม่รู้ว่าพี่กี่โมงอ่ะ
ครับ ตอนนี้เค้กเราก็ได้เวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเอาออกกัน นี่ครับ หน้าตามันสีสัน
น่าเนาะ สุกเกิน
ครับ ตอนนี้เค้กช็อกโกแลตของเราก็ได้ออกมาแล้วนะครับ เนื้อมันครับ เนียนฉ่ำ เดี๋ยวเรามาเตรียมทำหน้ามันกันนะครับ ช็อกโกแลตหน้านิ่ม ครับ ตอนนี้เราก็จะมาทำตัวช็อกโกแลตหน้านิ่มกันนะครับ ส่วนผสมของมันก็จะมี น้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่า 300 กรัมนะครับ ผงวุ้น 1 ช้อนชา นมสดคาร์เนชั่น 150 กรัมนะครับ แล้วก็น้ำตาลทราย 150 กรัมนะครับ ผงโกโก้ 50 กรัม ช็อกโกแลตใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ช็อกโกแลต ต่อไป ตามด้วยช็อกโกแลตนะครับ 100 กรัม แป้งข้าวโพดนะครับ 40 กรัม ส่วนอันนี้จะเป็นอีกส่วนหนึ่งคือนมสดคาร์เนชั่น 150 กรัมต่างหากนะครับ แล้วก็ตามด้วยเนยสด 150 กรัมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มส่วนผสมขั้นตอนแรกก่อนนะครับ ให้เอาส่วนผสมของ นมสดนะครับ เนยสด นมสด กับแป้งข้าวโพดใส่ด้วยกันก่อนนะครับ คนให้เข้ากันก่อน เตรียมส่วนผสมอันนี้ไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะครับ นี่มาเตรียมส่วนผสมที่2ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ นมสด ผงวุ้นนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ตามด้วยผงโกโก้นะครับ ทีนี้ส่วนผสมตัวนี้พอเราเริ่มร้อนแล้วนะครับ ให้เราใส่ช็อกโกแลตลงไป คนให้ช็อกโกแลตมันละลายนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับให้ช็อกโกแลตละลายซะก่อน ตอนนี้ผงโกโก้เริ่มละลายนะครับ ให้เรามาตั้งไฟนะครับ ไฟอ่อนนะครับ เปิดเลย ตั้งพอให้มันเริ่มร้อนๆนะครับ ครับตอนนี้ช็อกโกแลตเราก็ละลายแล้ว ตอนนี้มันก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมเอาส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ที่มีนมสดกับแป้งข้าวโพดนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เวลากวนๆให้มันเป็นริ้ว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 ตะกร้อครับ มันก็จะได้ สังเกตง่ายๆครับ เริ่มเป็นริ้วๆแล้วครับ ทีนี้เราก็พอปิดไฟครับ จากนั้นตามด้วย เนยสดนะครับ เนยสดเราจะใส่เป็นขั้นตอนสุดท้าย แล้วก็คนให้เข้ากัน เห็นไหมฮะ สูตรนี้จะเงา หอม อร่อยมากครับ คุณผู้ชมพยายามทำตามขั้นตอนที่ผมบอกไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปราดหน้ากันครับ ครับตอนนี้ช็อกโกแลตของเราก็เริ่มเซตตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นรูป ช็อกหน้านิ่มกันนะครับ ให้ท่านผู้ชมสไลด์ตรงกลาง เค้กตรงกลางก่อนนะครับ นี่นะฮะสไลด์แบบนี้ จากนั้นให้เราเอาแผ่นล้อม มันไว้ก่อนรัดให้แน่นนะครับ รัดให้แน่น เสร็จแล้วเรายกด้านบนออกนะครับ ยกด้านบนออก ให้เราราดช็อกโกแลตหน้านิ่มลงไป มันจะได้เป็นชั้น layer ของมันนะครับ ราดลงไปเลย ค่อยๆเกลี่ยนะครับ ท่านผู้ชมจะเอาสูงแค่ไหนก็ตามใจชอบเลยนะครับ จากนั้นก็เอาส่วนที่เราเอาไปเอามาใส่เหมือนเดิม ค่อยใส่ พลาสติกที่ล้อมผมแนะนำให้มันแข็งสักนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็ราดไปอีกทีนึง ก็เกลี่ยมันครับ เขย่านิดนึงนะครับ ให้มันซึมลงไปด้านข้าง เล็กน้อย เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับให้มันเซ็ตตัวก่อนแล้วเราก็มาแต่งหน้ามันครับ ครับตอนนี้ช็อกโกแลตเราก็เริ่มเซ็ตตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแต่งให้ดู3แบบเลยครับวันนี้ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้ เพื่อนๆจะแต่งสไตล์ไหนก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตมวลบุหรี่ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับช็อกโกแลตเรามาเริ่มกันเลยครับตอนนี้ นี่เราจะเขียนข้อความก่อนนะครับ คุณผู้ชมจะแต่งตามสไตล์ทางร้านเราก็ได้นะครับ ไม่สงวนสิทธิ์ ครับอันนี้คือ ก้อนที่หนึ่ง ง่ายๆนะครับ แต่งสไตล์แบบมินิมอล ต่อไปเรามาเริ่มก้อนที่2กันเลยครับ ครับต่อไปก้อนที่2นะครับจะแต่งสไตล์แบบเงินเงินทองทองนะครับอันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตที่เราหยอดใส่พิมพ์ไว้ ใส่ไปเลย นี่ก็เป็นช็อกโกแลตเหรียญนะครับ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ นี่ก็เป็นตัวพ่นสีทองนะครับ ทานได้นะครับ ฉีดลงไปเลย หยอดเม็ดมุกสักนิดนึงครับ เขียนข้อความสักนิดนึง โอเคครับก้อนที่สอง เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งก้อนที่3กันนะครับ นี่จะเป็นแนวโอริโอ นี่ก็จะเป็นช็อกโกแลตมวนบุหรี่ที่ทางร้านเราทำเองนะครับ จะเป็นกรวยติม เขียนข้อความสักนิดนึง ร้อยครับแบบที่3 ครับอันนี้ก็เสร็จแล้วเค้กของเรา3แบบ เดี๋ยวจะผูกโบสักนิดนึง โบนี่จะเป็นชื่อของร้านเราเองนะครับ ความสวยงาม
ใครปลูกสวนมือ
ครับเรียบร้อยเค้ก3แบบสไตล์PANGJABAKERYน่ารักเลยทีเดียว ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้PANGJABAKERYด้วยนะครับขอบคุณครับ